โอเคสาขบแล้วแต่ยังไม่พูดมีอารมณ์รุนแรงทำร้ายข้าของทำร้ายคนรอบข้างและทำร้ายตัวเองพอหลังๆนี้เคนเริ่มให้เขาดูจอเปิดการ์ตูนในทีวีให้ดูต่อต่อมือถือเข่ากับทีวีเปิดกล่อมเขาอยู่อย่างนั้นตลอดแล้วเค้ก็ทำงานเคนเด้งดูเขาผิดติดเลี้ยงดูอย่างนั้นมาตลอดเรื่องมันก็มีอยู่า ลูกเคสามขวบแล้วแต่ยังไม่พูดมีอารมณ์รุนแรงทำรายเข้าของทำรายคนรอบข้างและทำรลายตัวเองเคสเลยพาไปหาหมอเพื่อดูพัฒนาการของเขาเราเนี่ยมีความคิดว่าลูกเป็นออทิสซึมไหมออทิสติกไหมแต่พอหมอตรวจพัฒนาการทุกอย่างแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าน้องดีเล์สปีกิ้งคือพูดช้าไป คือตอนนี้เขาสามขวบเขาพัฒน,นาการ้าทัารพูดของเขาอยู่ที่ขวบครึ่งดีเลล s p e ก k i ไปประมาณปีครึ่งซึ่งตรวจด,ดูและน้องไม่ได้เป็นออทิสติมหรือเป็นออทิสติกแต่เป็นการเลี้ยงดูที่ผิดตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยน้องปกติทุกอย่างน้องบอกมือบายบายน้องพัฒน,นาการดีทุกอย่าง พอหลังๆนี้เคสเริ่มให้เขาดูจอเปิดการ์ตูนในทีวีให้ดูต่อต่อมือถือเข่ากับทีวีเปิดกล่อมเขาอยู่อย่างนั้นตลอดแล้วเคสก็ทํางานเคสเลี้ยงดูเขาผิดผิดเลี้ยงดูอย่างนั้นมาตลอดจนพอเขาสองขวบเคสเริ่มเห็นความผิดปกติบางอย่างในลูกเคสเริ่มปิดโทรศัพท์เริ่มปิดจอแล้วก็หนึ่งปีเต็มที่เคสไม่ให้เขาดู แต่มันสายไปแล้วทุกคนมันช้าไปแล้วทุกคนคือตอนเนี้ยลูกของเคจะต้องเอากลับมาฝึกใหม่กลับมาเริ่มใหม่แล้วเคจะต้องพาลูกไปฝึกหนึ่งอาทิตย์สามวันครั้งหนึ่งเจ็ดร้อยเดือนหนึ่งแปดพันแล้วพ่อกับแม่ที่บ้านก็ต้องช่วยฝึกด้วยแล้วคุณครูที่โรงเรียนก็ต้องช่วยฝึกด้วยเพราะว่า เหมือนเขาเวลาเขาพูดไม่ได้ใช่ปะเขาบอกว่าแม่ไปแม่กินแม่ไม่เอาแม่จะวันนั้นแม่จ้านนี้เขาพูดไม่ได้เพราะเขาพูดไม่ได้เขาอัดอันเขาอึดอัดอยู่ในหัวใจเขาเขาก็เลยแสดงออกมาเรีแอชออกมาด้วยการกรีดร้องโยวยวายทำอะไรเข้าของตีคนรอบ้างนู่นนี่นั่นเคสอยากจะเตือนเลยอยากจะเตือนแม่แม่ที่กำลังเลี้ยงลูกด้วยมือถือเลี้ยงลูกด้วยจอให้ดูกรณีศึกษาเคสของลูกเคสเป็นตัวอย่างว่าผลที่มันตามมา มันเป็นยังไงถ้าเลิกได้เลิกดูจอได้เลิกเถอะนะแม่นะเพราะว่าตอนนี้มันต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างมากในการพรฟลูกในการทำให้ลูกแบบว่าพัฒนาการสมวัยของเขาอะเลิกได้เลิกนะแม่นะ